สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมและคุณทำได้ง่ายเองนะครับผม วันนี้อยู่ กับการ ปะยางนะครับผมแล้วก็ถอดยางใส่ยางนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว จะเป็นการถอดยางนะครับผมเนาะ ถอดยางเดี๋ยว จะมีให้น้องนะครับช่วยทำ นะครับ คนหล่อคนเดิมนะครับผม <laughs> ก็เราก็หาแผลเจอแล้วเนาะ นะครับ ตรงนี้ครับเราก็หมายเอาไว้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ถอดสอนลมนะครับ ถอดสอนลมออกจากจุ๊บลมนะครับผม คราวนี้เราก็จะมาบีบยางนะครับ ปะชาติบีบยาง <laughs> ให้น้องช่วย นะครับ ก็จะบีบยางนะครับ เราก็จะกะนะครับผมให้ตัวเนี้ยนะครับให้มันเข้าร่องนี้นะครับพอดีนะครับมันจะมีโค้งพอดีเลยนะครับ ลองดูนะครับ นะครับมันจะเข้าร่องพอดีครับ โอเคครับเข้าร่องก็จะเข้าง่ายนะครับผม แต่มันจะมีฝั่งด้านในที่มันยากหน่อยนะครับเราก็ใช้สไลด์ช่วยนะครับ ให้มันหลุดเบ้า โอเคนะครับลักษณะของการหลุดประมาณนี้นะครับผมดีพิชาติดีไหม เห็นไหมครับหลุดจากเบ้าเนี่ยมันก็จะ ทำให้เราทำงานง่ายนะครับโอเค อันนี้ฝั่งด้านนอกหลุดแล้วนะครับผม ต่อไปก็ฝั่งด้านในกระทะนะครับด้านนี้ก็จะยากหน่อยนะครับ มันเริ่มหนืดแล้วก็ใช้นะครับ ซันไลต์นะครับผมผสมน้ำแล้วเขย่าเขย่า ช่วยนะครับ มันจะทำให้ ลื่นง่ายขึ้นนะครับ เพราะถ้าเกิดขอบไม่หลุดเนี่ยถ้าเกิดขอบไม่หลุดเวลาเรางัดยางมันยากนะครับผม โอเค น่าจะหลุดแล้วครับแต่ว่ามันก็ยังไม่เนียนเท่าไหร่เอาอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับ โอเคหลุดแล้วครับผม ตอนนี้ก็เวลาตั้งนะครับเราก็จะหันสันนี้ให้มันได้ฉากนะครับ นะครับได้ฉาก เราก็จะเปิดออกก่อนนะครับเปิดออกเพื่อจะหนีบกระทะนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมตัวนี้จะเป็นตัว เปิดเข้าเปิดออกเนาะสำหรับตัวล็อกนะครับตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ นะครับก็ตามรูปนะครับผม โอเค พอเราเข้าปุ๊บนะครับ ชาติดันนี้เข้าไป ดันให้มันเกาะนี่นึงเห็นไหมครับพอเกาะปุ๊บเราก็ลอยขึ้นหน่อยนึงนะครับ อ่ะชาติเหยียบ นะครับมันจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับเราเหยียบแล้วก็เข้ามาเรื่อยเห็นไหมครับผม ให้มันเกาะฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับฝั่งด้านในเสร็จแล้วเหยียบปุ๊บเราก็ค่อยๆปล่อยยางลงมามันจะล็อกกระทะพอดีนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็หมุนมานะครับ อีกหน่อยนึง พอ ให้ตัวตั้งศูนย์นะครับผมให้เลยหัวตรงนี้นะครับ เวลาเราหมุนออกมันจะได้ไม่เกี่ยวไม่คูดตัวนี้หลุดนะครับผม ต่อไปก็งัดนะครับ เวลางัดเราข่มด้านหลังออกครับผมให้มันตกร่องมันจะได้งัดขึ้นนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามันปีนอยู่ข้างบนเนี้ย บนร่องเนี้ยมันจะงัดไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ยางจะแข็งมากเพราะว่ามันขึ้นเขาเรียกขึ้นขอบเนาะ ให้ยางมันอยู่ข้างล่างโอเคครับผม ต่อไปก็เหยียบหมุนนะครับ โอเค ออกครับผมนะครับ พอเวลาเราหมุนออกปุ๊บก็เหมือนเดิมครับผมมันจะตัวนี้มันเวลาเราหมุนปุ๊บมันจะไปอยู่ฝั่งนี้ เราก็ต้องกลับคืนมานะครับเพื่อให้มันอยู่ฝั่งนี้ เพราะถ้าเกิดเราใช้ต่อเลยอ่ะเวลานั้นมันจะหมุนมาปุ๊บมันจะ ไอ้ตัวเนี้ยตัวตั้งศูนย์เนี่ยมันจะ ศูนย์ถ่วงล้อเนี่ยมันจะ คูดกับตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะหลุดนะครับเราต้องกลับคืนมาก่อนให้อยู่ฝั่งเดิมนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวงล่างนะครับ โอเค ต่อไปก็เหยียบนะครับผมเหยียบให้หมุนนะครับ เห็นไหมครับมันจะหมุนมาเรื่อยๆแล้วมันจะถึงประมาณแถวนี้จะหลุดออกเห็นไหมครับผม โอเคเห็นไหมครับ ตัวนี้จะไม่เสียหายนะครับ โอเคการถอดยางก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะครับผมก็ แนะนำก็ อีกรอบนะครับผม อย่าลืมนะครับตัวนี้ ให้มันอยู่หลัง หลังตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันอยู่ก่อนมันจะหลุดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเราหมุนก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหมุนโทษนะครับ ตัวนี้ตัวหมุนเนาะ ตัวนี้เป็นตัวเหยียบปุ๊บมันจะคลายออก แล้วก็เหยียบทีมันจะหุบเข้านะครับ เพื่อล็อก ตัวนี้จะเป็นตัว หนีบกระทะนะครับผมหนีบยางครับ หนีบยางปลดออกจากขอบ ป้องกันไม่ให้มันขึ้นขอบ โอเคกับการถอดยางนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม